สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆรับชมกันก่อนนะครับ คือผมได้สั่งกล่องตัวนี้มานะครับเพื่อนๆ เพื่อจะเอามาทำกล่อง power Box หรือว่าแบตสำรองแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือว่าสถานการณ์ไฟดับนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะไปเวลาเราออกแคมปิ้งไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ก็สามารถพกพาได้นะครับเพื่อนเล็กกระทัดรัด เล็กกระทัดรัดแต่ว่าใช้งานได้หลากหลายพอสมควรนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้เจาะรู2รูเพื่อใส่ไอ้ช่อง USB นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเจาะอีก1รูแล้วก็จะใส่ ช่องจุดบุหรี่หรือว่าช่องแบต12 โวลต์นะครับเพื่อนๆ คือตัวนี้ผมจะออกแบบระบบข้างในให้ใช้งาน ให้ชาร์จได้2ระบบนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ ชาร์จไฟบ้านเราแล้วก็ชาร์จแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆ คือข้างในผมจะใส่อินเวอร์เตอร์แล้วก็ charger แล้วก็ตัวต่ำตัดแล้วก็ตัวเช็คสถานะแบตเช็คอุณหภูมินะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้ กล่องมันใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อนๆ หน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไงหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วผมก็จะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ